มาดูนะครับเครื่องอะไรครับ
กระทะผัดครับ
จะทับผ่านทำได้ยังไงดูนะนี่หยุดใบกวนก่อนใบกวนตอนนี้ทำงานอยู่นะหยุดใบกวนก่อน หยุดก่อนครับถึงจะยกขึ้นมาได้ครับนะตอนนี้เป็นระบบ manual ครับและระบบอัตโนมัติครับนี่นะยกขึ้น นี่ลงนี่แบบระบบ manual นะ นี่แล้วก็ยกนี้เทได้นะดู ดูนะเวลาเทลงขึ้นได้เก้าสิบองศา นะครับ ตอนนี้มีของยังไม่มีของครับ ลง นะครับ อันนี้เครื่องนี้ทำข้าวผัดได้อ่า ไม่ต้องใช้แรงงานเลยนะเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์เลย กดสวิตช์ปุ๊บปั๊บนี้ใบกวนก็เริ่มทำงานเลย ถ้าอยากมาสนใจ เครื่องนี้นะครับติดต่อมาครับ เวลแพ็คของคุณครับ